เนื้องอกที่ตัดออกไปแล้วเนี่ยเอาไปไหนอ่ะ
คือเนื้องอกเนี่ยบางคนมีก้อนใหญ่ก้อนเล็กก็ไม่เท่ากันบางคนก้อนแบบเป็น10เซนเลยก็มีก็มีคนถามเหมือนกันว่ามันเอาไปไหนโดยมากแล้วอ่ะก้อนเนื้อพวกนั้นเรามักจะต้องเอาไปส่งตรวจเพิ่มเติมต่อว่าสุดท้ายแล้วไอ้ก้อนเนี้ยมันเป็นแบบชิ้นเนื้อร้ายเนื้อไม่ดีหรือเปล่าหรือว่าถ้าเป็นมะเร็งอยู่แล้วก้อนมะเร็งอันเนี้ยก็ต้องไปดูอีกว่าแต่ละส่วนมันมีลักษณะเซลล์ที่ผิดปกติมากน้อยแค่ไหนยังไงโดยมากมันก็จะเป็นลักษณะนี้แต่บางเคสก็อาจจะไม่จำเป็นต้องตรวจก็ได้หรือถ้ามันเป็นการตัดชิ้นใหญ่ๆมากๆแล้วมันไม่ต้องใช้ทั้งหมดเขาก็จะเอามาบางส่วนส่วนที่เหลือจะเอาไปเผาทำลายทิ้งเป็นพวกกลุ่มขยะติดเชื้อเลย
เผาที่ไหน
จริงๆในโรงพยาบาลมันจะมีที่ทิ้งแล้วก็จะมีที่เผาของมันเลยถ้าเป็นสถานพยาบาลเล็กๆไม่มีที่เผาเขาจะส่งไปทำลายในที่ที่ควรจะเป็นแล้วก็ใส่ถุงที่แบบเป็นถุงขยะอันตรายขยะติดเชื้อเลยนั่นแหละครับก็เป็นชิ้นๆเลยบางทีถ้าเป็นแบบเป็นขาเป็นแขนที่แบบคนไข้ไม่ไหวจริงๆอ่ะต้องตัดแขนออกแขนพวกนั้นก็จะแบบถูกส่งไปทิ้งอย่างนั้นเหมือนกัน
ขอกลับบ้านได้ไหมแขนอย่างนี้
ไอ้ไม่เคยเจอเหมือนกันนะแล้วจะดูแลไงวะสตาฟเป็นมัมมี่อย่างเงี้ยเหรอ
เอาไปดอง
ไม่รู้ว่าไม่เคยเจอ